ที่มาแฉนี่ไม่กลัวเหรอครับ
คือจริงๆผมก็ไม่ได้บอกนี่ว่าเว็บไหน ผมบอกไหมผมไม่ได้บอก
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือผมพูดเผื่อเนาะ ผมจะพูดเสมอว่าหลายๆคนถามว่าทำไมมึงออกมาทำอย่างนี้ ผมก็พูดเสมอว่าผมไม่มีอะไรจะเสียผมก็อยากให้สังคมมันดีขึ้นผมห่วงหลายๆคนห่วงเยาวชน
อืม
และเผื่อนะครับ เผื่อว่าวันไหนผมตายจะได้มีคนคิดถึงผมว่ามีอะไรดีๆไว้ให้กับโลกนี้กับเขาบ้าง
โอเค ได้ครับ สำหรับผู้ที่เล่นพนันออนไลน์นะฮะกลโกงของพนันออนไลน์ เขาจะทำให้เราไม่ว่าจะเล่นอะไรก็ตามมันมีกี่อย่างในพนันออนไลน์เนี่ย
โอ้โหให้ผมไล่ง่ายๆเลยเนาะ
อ่า
ดังที่สุดบาคาร่าครับ
บาคาร่านี่แหละ
ครับผมเสือมังกร
อย่างว่า
สล็อต
slot machine
Slot machine ครับ
slot machine ที่มันตุ๊ดๆๆขึ้นมาฮะ
ยิงปลา ยิงปลาครับยิงปลา
ยิงปลาเออมันคืออะไร
เขาเรียกกันยิงปลายิงปลาก็เหมือนที่อาเวลาไปห้างสรรพสินค้ามันจะมีตู้ตู้หนึ่งที่มีปลาว่ายเนี่ย
มันคืออะไร อ่า
แล้วก็ยิงมันเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันก็เกมลักษณะอย่างนั้นแหละ
อ๋ออ๋อ โอเค
นะครับต่อด้วยหัวหยีกีเอาอีกแล้ว หยีกี
ยีกีสมัยก่อนเขาเรียกจับยีกีไม่ใช่เหรอฮะ
จับยีกีอันนั้นมันของโบราณครับเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาใหม่แล้ว
เอาเลย
จับยีกีเนี่ยของโบราณผมเห็นมาตั้งแต่ผมเด็กเหมือนกัน
เออเล่นกันท้ายตลาดเยอะแยะเอออืม
เดี๋ยว ไอ้แล้วนี่อาพูดเองนะผมไม่พูดนะ <laughs> ผมไม่เกี่ยว
<laughs> สมัยก่อนเอายีกีเอาเล่นเล่นยังไงยีกีนี่คร่าว
อ่า ตอนนี้ยีกีลักษณะล่าสุดก็คือมันเหมือนหวยไทยนี่แหละครับแต่ออกทุก15นาที
ๆหวยก็คือหวยออกเลข
ก็00ถึง99ครับแล้วก็3ตัวเหมือนกันอาก็แทงได้เหมือนกันแต่อาแทงได้ทุก15นาทีอะ
อ๋อโอเค ไอ้ยอ
สมัยก่อนที่อาพูดจับยีกีวันหนึ่ง12กล่องถึง14กล่องอันนี้วันหนึ่งแทบจะ24ชั่วโมง
อืมทุก15 นาที
อืม
หวยออกทุก 15 นาทีอ๋อ
ทุก15 นาที ใช่ครับ ต่อด้วยฮานอยหวยลาว
ฮานอยคืออะไร
อันสุดท้าย ฮานอยก็หวยเวียดนามไหมครับ
อ๋อหวยที่เอาเป็นหวย
แต่อันนั้นคือมันอาแยกก่อนนะ
อ่า
ฮานอยกับฮานอย VP ต่างกันนะ
เออ
ฮานอยปกติก็คือหวยของเวียดนามที่เขาเล่นกันจริงๆฮานอย VIP ก็คือฮานอยเว็บออกเอง
อ่ะ เว็บออกไอ้ตรงเว็บออกเองตรงนี้สิน่ากลัวที่สุดใช่ไหม
อ่า ใช่ครับก็เหมือนยีกีนี่แหละครับยีกีก็เว็บออกเองขายมาเป็นเจ้ามือให้คุณยังไม่รู้เลย
เออ อืม
ลาวก็เหมือนกันทุกอย่างก็จะมีในห้อง
ออกด้วยวิธีไหนก็ไม่รู้
รู้สิ
เดี๋ยวสิไอ้ยีกีอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมถ้าเกิดเป็นหวยรัฐบาลมันก็มีปิงปองมีหยิบมีโน่นมีคณะกรรมการมาตรวจเช็คอะไรเหล่านี้
ใช่ครับใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นหวยออนไลน์หรือว่าพนันออนไลน์พวกนี้เราไม่รู้วิธีการออกถูกไหมเขาไม่ได้โชว์วิธีการออก
ใช่ครับ ใช่เขาไม่ได้บอกแน่นอนครับ
เออเขาจะให้แบบปึ๊ดงวดนี้ออก21
อะไรอย่างนี้ครับ
อะไรคุณไม่ได้แทง21ก็กิน
ใช่ครับ
เอองวดนี้ออก347คุณก็ต้องแทงสามเราไม่รู้ว่า347มาจากไหนแต่เขาบอกเขาออกอ่ะงวดเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ใช่มันเป็นอย่างนั้นแหละครับ
ถ้าคุณแทง347เขาจ่าย
ถูกครับ
เออเพราะฉะนั้นวิธีการที่เขาจะออกเขาก็สามารถที่จะเดี๋ยวนี้เป็นระบบอะไรนะ AI เหรอ
ใช่ครับใช้ AI ครับ
เออใช้ระบบ AI คำนวณพรึดออกมาเลยว่าตอนนี้ออกเลขอะไรแล้วได้กำไร
ใช่ครับ
ออกเลขอะไรแล้วขาดทุนไอ้ขาดทุนเขาไม่ออก
แน่นอน
อ่า